เทคนิคการเทรด Gap filling strategy มันมีอยู่ว่าเราจะต้องมอง time frame 4 ชั่วโมงเป็น candlestick ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะเทรดขึ้นไปกับเทรนด์นั่นเองนะครับ ตอนที่มันเปิด gap เนี่ยครับนี่คือโอกาสที่เราจะสามารถเทรด buy ได้ ให้ราคาไปปิดที่ gap ไว้นะครับ ตอนแรกเราจะต้องดู time frame 4 ชั่วโมง ทีนี้เรารอ switch ไปดูว่า time frame 30 นาทีนะทีเนี้ย candlestick ตรงเนี้ย gap ตรงเนี้ยครับ เราอยากที่จะมีจุดประสงค์เทรดขึ้นไป ถ้าใน time frame 30 นาทีมี confirmation ขาขึ้น เช่น เป็น morning star เป็น doji เกิดขึ้น หรือว่ามีแนวโน้มเป็นขาขึ้น นั่นนะครับคือ confirmation ของเราที่จะเทรดขึ้นไปด้วย เราจะเข้าออเดอร์ต่อเมื่อมันมี green candlestick ก็คือแท่งเทียนสีเขียวเป็น bullish candle นั่นเอง ถ้ามีกรณีแบบนี้นั่นแหละครับ เราจะเปิดออเดอร์เข้าไปได้ดูนะครับ แล้ว 30 นาทีขึ้นไปแล้วก็จะปิดไปเป็น 4 ชั่วโมงนั่นเอง ถ้านับรวมไปแล้วนะครับ มันอาจจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที มันอาจจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง มันอาจจะใช้เวลาครึ่งวันก็ได้ในการปิด gap ของ 4 ชั่วโมงนี้ มองดูดีๆนะครับ เราไปดูขาลงกันปะ ขาลงก็เหมือนกันนะครับ ดูนะ time frame 4 ชั่วโมงเริ่มต้นก่อน ทำไมจุดประสงค์ของ time frame 4 ชั่วโมงก็เพราะว่ามันเป็น time frame ที่ค่อนข้างที่จะ confirm momentum ที่สวยมากเลย เพราะฉะนั้น 4 ชั่วโมงนี้ชัวร์ที่สุดเลยสำหรับการเทรด day trading หรือว่าการเทรด scalping ด้วย ทีนี้เราดูนะครับว่าแท่งเทียน bearish candle 30 นาที มันมี confirmation หรือเปล่านะมันเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงมัน confirm นะครับ เป็น evening star หรือว่าเป็น engulfing เราเปิดออเดอร์ sell ได้เลย แล้ว stop loss ของเราผมจะพาไปดูในตัวอย่างต่อไป ว่าเราวาง stop loss เราวาง TP กันยังไงนะครับ นี่คือตัวอย่างทฤษฎีนะ ว่าเรามองการเทรด Gap filling strategy ยังไงขับไปดูด้วยกันเลย ถ้าเราจะเทรดเทคนิคนี้ผมแนะนำนะครับให้เริ่มจาก time frame 4 ชั่วโมงขึ้นไปก่อนเลย เพราะว่า 4 ชั่วโมงมันจะแม่นยำมากๆเลย แล้วก็ใช้ time frame 30 นาทีคู่กันไว้นะครับ เพราะฉะนั้น Gap filling strategy นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ ใครที่ชอบในการเทรด day trading ตอนแรกเรา identify ก่อน เรามองก่อนว่ามันเป็น up trend หรือว่ามันเป็น down trend ทีนี้ในช่วงของตลาดที่มี volume สูงๆ นั่นแหละครับ สิ่งที่เราอยากได้ เราจะเจาะจงตอน New York Session แล้วก็ตอน New York Session Overlap Session ที่เขามาประกบกันนะครับ ถ้าตลาดนิวยอร์กเขาเปิด gap 4 ชั่วโมงตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ เราดูนะทีนี้เราจะ Mark ไว้ว่าราคากำลังปิดอยู่ที่นี่ เราอยากจะให้ราคาดีดขึ้นไปเนาะ เราอยากจะให้ gap ตรงนี้มันถูกปิดไว้นะครับ เราต้องทำยังไงครับ เราต้องลด time frame ลงไปเป็น 30 นาที นี่คือ gap ของเรา ราคาก็ลงมาตรงนี้เนาะ ทีนี้ข้างขวา ข้างขวานี่คือ time frame 4 ชั่วโมง ข้างซ้ายคือ time frame 30 นาทีของเรา ดูนะครับ ทีนี้ราคาปิดอยู่ตรงนี้ แล้วเราอยากจะปิด gap ตรงนี้ให้ได้เนาะ มันเป็น up trend อยู่นะครับ นี่เป็น up trend direction ของราคานะครับ นี่เป็น up trend เพราะฉะนั้นราคาจะโคจรแล้วจุดประสงค์ของราคาก็จะไปกับเทรนด์ขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ เราจะเปิดออเดอร์ buy ตรงนี้ไว้ แล้ว stop loss ของเราวางไว้ตรงใต้ตรงนี้ นี่เหมือนเราวาง gap ตรงนี้ไว้ครับนี่ ตรง gap ตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือ spike คือหางไส้หางของเขา แล้ว TP ของเรานะครับ เราอยากจะปิด gap ตรงนี้ให้ได้ครับ risk reward จะอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วดูนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นใน time frame 1 ชั่วโมงด้วย ดูครับ ถึงมันจะเป็น doji แต่มันเป็น up trend อยู่เห็นไหมนี่เทรนขาใหญ่ของเขาเป็น up trend อยู่แล้วเราอยากจะปิด gap 4 ชั่วโมงนี้นะครับ แล้วราคาก็จะมาปิดอยู่ที่นี่ ดูนะครับ ตรงนี้นี่แล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ราคาลงมาเห็นไหมก็คือไส้หางของโซนนี้พอดี แล้วราคาก็จะเลี้ยวขึ้นไปทีนี้ดูนะครับปุ๊บแล้ว gap ตรงนี้ก็ถูกปิดไว้ตรงนี้เป็น 58 pips นะครับนี่ตรงนี้ 58 pips ถ้าเปลี่ยนเป็น time frame 4 ชั่วโมง ก็จะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เหมือนโซนนี้พอดี แล้วตรงนี้ก็เป็น take profit ของเราเห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างตัวแรกตัวอย่างต่อไปอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็คือ Gap filling strategy ของเรา time frame 4 ชั่วโมงคือแท่งเทียนตัวนี้เนาะนี่นะครับ เราอยากจะให้แท่งเทียนตรงนี้ปิด gap ตรงนี้นะครับ ช่องว่างของเราตรงนี้เนาะนะครับดูนะครับ ช่องว่างตรงนี้เราพูดถึงราคาอยู่ที่ 44 pips ตรงนี้ เราจะเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ stop loss ของเราจะอยู่ที่ราคาต่ำสุดของเทียนตรงนี้นี่ แล้ว TP ของเราก็จะอยู่สูงสุดของปลายไส้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็คือปลายไส้ของราคานี้เอง ราคาจะดีดขึ้นแล้วก็จะ hit TP ของเราอยู่ที่ 44 pips ตรงนี้ครับแล้วมาดูนะครับ ตึงตึงเห็นไหม ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ ราคาก็ปิด gap ตรงนี้ไป เพราะมันเป็นชั่วโมง 4 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ภายใน 4 ชั่วโมงของ time frame 30 นาที ราคาก็จะปิดแล้วก็จะเลี้ยวกลับมาอีกนะครับ แบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่ 2 นะครับ เราไปดูขา sell มั่งปะ ราคาจะสามารถเทรดได้ตอนที่มันอยู่ในนิวยอร์กลอนดอน session นะครับ นี่คือตอนที่ time frame 4 ชั่วโมงของเรา เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ ทีนี้เราดูนะครับ ราคาลงอย่างแรงเลยมีโมเมนตัมขาลง ทีนี้เราจะไปกับทองคำเราจะไปราคาทองคำด้วยนะครับ นี่คือ gap ที่เราอยากจะปิดมันเนาะ นะครับ นี่คือ 49 pips ของเรา stop loss ของเราจะอยู่นี่ เห็นไหมครับ นี่ 1 ต่อ 1 เราดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น time frame นี่ stop loss ของเราจะอยู่ที่นี่ โอเค gap ตรงนี้นะครับ จุดประสงค์ของเรานะครับ ราคาขึ้นมาแล้วใช่ไหมนี่คือตอนที่ราคาจะเปลี่ยนทิศทางแล้ว เรา sell นะครับ ทีนี้ stop loss ของเราจะอยู่ที่ปลายไส้ของแท่งเทียน 4 ชั่วโมงพอดีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้ แล้ว TP ของเราดูครับ TP ของเราจะอยู่ลึกหน่อย ประมาณนี้ดูนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเราเปิด time frame 1 ชั่วโมง เช็คดูครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ดูนะ ครับ 1 2 แล้วก็ปิด กำไรตรงนี้ใน time frame 30 นาทีก็ ลองดูครับว่ามันมองเป็นยังไงนะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ นี่ stop loss อย่าใกล้มากเกินไปครับ ผมว่า 1 ต่อ 1 ไว้นะครับ แล้วตรงเนี้ย มันจะชัวร์มากเลยสำหรับการเทรด Gap filling strategy ของเราตรงนี้ ไปดูตัวอย่าง sell รอบ 2 กันครับทีนี้ โอเค ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่สวยมากๆเลย ดูครับ gap ตรงเนี้ยที่เปิดช่องว่างลงมาเห็นไหมครับ ตอนที่มันเป็น down trend อยู่ตอน London Session New York Session Overlap เนาะดูนะครับกำไรของเราสามารถทำได้ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ gap ตอนที่เขาจะปิดพอดีครับ ดูที่ 68 pips นะครับ stop loss ของเราอยู่ที่ไส้เทียนตรงนี้หรือตรงเทียนตรงนี้พอดีเลย เพราะฉะนั้นดูครับ ข้างซ้ายของเราคือ time frame 30 นาทีนะ เราจะ sell ตรงนี้ลงไป sell นะครับ stop loss อยู่ที่ปลายตรงนี้พอดีเห็นไหมครับ นี่อยู่ที่ประมาณ 39 pips เนาะ39 pip ครับ เราเลือกไว้ 39 pips นี่ให้มันเหมือนกันนะครับ 39 pips ตรงนี้ แล้ว TP ของเราจะอยู่ที่ 65 ครับ ก็คือหาง gap พอดี 65 ก็ประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่ แล้วดูนะครับว่า gap ตรงนี้จะถูกปิดใน time frame 4 ชั่วโมง อันนี้ซ้าย 3 ชั่วโมง ดูนะครับ ตึง ตึง ปิง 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 เห็นไหมครับ นี่ 650 เหรียญ ถ้าเราเทรด ใน 1 lot size ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง 4 ตัวอย่างนะครับ ขา buy แล้วก็ขา sell ในตอนที่เราเทรดเทคนิค Gap filling strategy ใน time frame 4 ชั่วโมง แล้วก็ time frame 30 นาที เอาเราไปใช้ดูนะ แล้วมา feedback ด้วยกันด้วยว่ารีวิวด้วยว่ามัน work หรือเปล่าสำหรับคุณนะครับ